สวัสดีครับ พบกับผมช่องภูฟ้าสางนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็น EP 2 นะครับ ซึ่งเราจะมาดูผลการทดสอบนะครับ หลังจากที่ใน EP 1 เนี่ยเราได้ทำการทดสอบโดยการนำปืนไปแช่น้ำไว้เป็นระยะเวลา 7 วันนะครับ แล้วเราก็อยากรู้ว่ามันจะเป็นสนิมหรือไม่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ครบ 7 วันพอดีนะครับ วันที่ผมได้นำปืนไป แช่ทดสอบเนี่ยก็คือวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 นะครับ เวลาประมาณ 4 ทุ่มนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยตรงกับวันที่ 12 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ก็ถือว่าเกิน 7 วันมาแล้วเข้าสู่วันที่ 8 แล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะครับว่าปืนที่แช่น้ำไว้ 7 วันเนี่ยมันจะอยู่ในสภาพอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งเราก็ได้นำปืน Glock 19 Gen 4 USA นะครับ ซึ่งเป็นปืนขนาด 9 มม ลำกล้องยาว 4 นิ้วนะครับ แล้วก็ทำการบรรจุกระสุนไว้ในแมกกาซีนจำนวน 10 นัดนะครับ แล้วก็ใส่ไปในตัวปืนแช่น้ำไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับผลการทดสอบนะครับว่า 7 วันเนี่ยอยู่ในน้ำอย่างต่อเนื่องเลยเนี่ยมันจะมีคราบสนิมในจุดไหนบ้างนะครับ หรือจะไม่เป็นเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ นะครับก่อนอื่นนะครับผมให้ดูนะครับว่าวันนี้นะครับตรงกับวันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับ 2565 นะครับ เวลา 17:35 น.นะครับ ซึ่งที่ผมได้เรียนไปในเบื้องต้นแล้วเนี่ยก็แช่ไว้ตั้งแต่วันที่ 4 นะครับ วันนี้เนี่ยก็เข้าสู่วันที่ 8 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ เปิดเลยนะครับ ใช้คัตเตอร์กรีดเลยนะครับ ปืนนะครับมันก็มีคราบนะครับ คราบน้ำมันที่อยู่ในตัวปืนนะครับ ครับเมื่อผมเอาขึ้นมาจากน้ำนะครับ ก็ทำการ ฉีดนะครับล้างคราบต่างๆนะครับ บนตัวปืนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเช็ด ให้แห้งนะครับ ด้วยกระดาษทิชชู่นะครับ เช็ดเพื่อเราจะได้มา ตรวจสอบนะครับ สภาพของ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ของตัวปืนนะครับว่ามี ส่วนไหนนะครับที่ เกิดสนิม ขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับ ปืนปลอดภัย นะครับ ขออนุญาตเหนี่ยวไกนะครับ ระบบกลไกการทำงานก็ปกตินะครับ ครับเดี๋ยวเรามาถอดดูชิ้นส่วนกันเลยนะครับ ผมถอดชิ้นส่วนออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการตรวจดูร่องรอยแล้วก็จุดที่ขึ้นสนิมนะครับ ก็พบว่า มีนะครับ มีสนิมนะครับ จุดไหนบ้างนะครับ จุดแรกเลยนะครับ ก็คือ บริเวณ solution นะครับ หรือว่า ร่องสำหรับการลื่นนะครับ เวลาที่เราขึ้นลำหรือขึ้นสไลด์นะครับ เห็นไหมครับ จะมี แดงๆอยู่นิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรามองกับแสงนะครับ จะรู้เลยว่าจุดไหนนะครับ ที่ เริ่มจะเป็นจุดที่เกิดสนิมนะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ผมก็สันนิษฐานไว้แล้วนะครับว่า บริเวณนี้เนี่ยมันจะต้องเกิดสนิมแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็น ร่องเป็นสันที่เราจะใช้จับตลอดนะครับ ใช้ สัมผัสกับมือตลอด ซึ่งมันอาจจะทำให้ มีการสะสมนะครับของคราบเหงื่อคราบไคลนะครับ แล้วถ้าเราชโลมน้ำมันไม่ดีเนี่ยครับ มันก็อาจจะก่อให้เป็นสนิมได้นะครับ ครับ จุดต่อไปนะครับที่ผมเจอนะครับ นี่เลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่ เสียดสีกับ สไลด์นะครับ มันจะอยู่บริเวณโครงปืนนะครับ อันนี้นะครับ จะอยู่อย่างนี้ มันก็จะเสียดสีกับสไลด์ แล้วก็ เมื่อใช้งานมากๆนะครับ มันก็จะมี ร่องรอยของการสึกหรอนะครับ มันก็เลย เป็นจุดที่สนิมขึ้นได้ง่ายนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ เจอ2ที่แล้วนะครับ จุดที่3นะครับ ที่ผมเจอนะครับ ก็คือ ตัวแมกกาซีนนะครับ แมกกาซีนปืนก๊อกเนี่ย จะเป็นโลหะนะครับ แล้วก็หุ้มด้วยโพลิเมอร์ด้านนอกนะครับ รูบอกจำนวนกระสุนนะครับ จะขึ้นทุก ช่องเลยนะครับ ทุกรูเลยนะครับ ทุกรูเลย ซึ่งจุดนี้เนี่ยผมก็ไม่คาดคิดนะครับว่าจะขึ้นสนิมได้เยอะขนาดนี้นะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่า ตัวสไลด์กับตัวลำกล้องนะครับ จะต้องขึ้นสนิมแน่นอน แล้วก็จะเห็นได้ชัดที่สุด แต่ตัวลำกล้องเนี่ยกลับไม่มีสนิมนะครับ ผม ลองใช้ แสงนะครับส่อง ดูอย่างละเอียดแล้วนะครับ ก็ยังไม่พบคราบสนิมนะครับ จุดต่อไปที่พบนะครับ เป็นจุดสุดท้ายเลยนะครับที่ผมพบในวันนี้ ก็บริเวณ ปุ่ม คันค้างสไลด์คันปลดสไลด์นะครับ ซึ่งก็ มันจะมีร่องอยู่นะครับ แล้วประกอบกับ ผมใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ ผิวรมดำเนี่ย มันลอกออกไปนะครับเป็นสีขาว มันก็เลยทำให้เกิดสนิมได้ง่ายนะครับ นี่นะครับก็เป็นการ ตรวจดูจาก ทุกชิ้นส่วนแล้วนะครับที่ผมพบ ที่พบก็จะมีอยู่ 4 ชิ้นส่วนด้วยกัน นะครับ ครับแล้วนี่ก็เป็นผลการทดสอบของผมเองนะครับ จากการนำปืน Glock 19 Gen 4 USA นะครับไปแช่น้ำอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 7 วันนะครับซึ่งก็พบว่า เกิดสนิมนะครับ แต่ว่าการเกิดสนิมเนี่ยก็จะเป็นบางจุดบางส่วนนะครับของชิ้นส่วนต่างๆในตัวปืนนะครับซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าปืนรุ่นเดียวกับผมเนี่ย Glock 19 Gen 4 USA เนี่ยจะเกิดสนิมบริเวณจุดเดียวกันทุกกระบอกนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ และสำหรับปืนรุ่นอื่นๆนะครับยี่ห้ออื่นเนี่ยก็คงจะ ไม่เหมือนกันทุกกระบอกนะครับในการเกิดสนิมนะครับตรงนี้ก็เป็นการทดสอบโดยส่วนตัวของผมเองจากปืนที่ผมใช้งานเองนะครับ ซึ่งผมก็มีความสงสัยนะครับว่าถ้ามันแช่น้ำไว้ 7 วันในกรณีที่เกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆเนี่ย ผมก็อยากทราบว่าปืนเนี่ยมันจะอยู่ในสภาพไหนนะครับมันจะชำรุดไหมแล้วมันสามารถที่จะ ซ่อมแซมได้หรือเปล่า หากชำรุดนะครับจะชำรุดมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งผมก็สงสัยแล้วก็ผมก็ได้คำตอบในตัวของผมเองและในตอนนี้นะครับก็เป็นการทดสอบนะครับแล้วก็เป็นการแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับที่สงสัยว่าถ้าปืน Glock 19 เนี่ย มันแช่น้ำไว้มันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งผมก็จบการทดสอบแล้วในวันนี้นะครับก็คลายความสงสัยมาแล้วนะครับยังไงก็ตามนะครับก็ ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่รับชมช่องภูฟ้าสางนะครับช่วยกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ